มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บเสนอเงินให้พ่อแม่ชมพู่ เพื่อสร้างหนังบ้านกกอก เสนอเงินให้เยอะมากค่ะ จากกรณีที่น้องชมพู่หายตัวไปที่ภูเหล็กไฟนะคะ ที่บ้านกกอกหมู่ที่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จนนำมาสู่การสืบหาความจริง แต่ว่า 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ยังคงหาตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ได้ ล่าสุดวันที่ 5 สิงหาคม 63 อุ๊บ วิริยะ ผู้สร้างภาพยนตร์แล้วก็นักปั้นดาราชื่อดังได้เดินทางมาถึงบ้านของพ่อแม่ของน้องชมพู่ โดยเบื้องต้นทราบมาว่าจะมาสร้างหนังเรื่องเกี่ยวกับบ้านกกอกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟอีกด้วยค่ะ ด้านอุ๊บวิริยะเองเป็นผู้สร้างหนัง กล่าวว่าเดินทางมาที่บ้านน้องชมพู่ และได้พบกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ และยังดีใจที่พ่อแม่น้องชมพู่ ให้การต้อนรับเปรียบเสมือนน้องสาวและน้องชายค่ะ โดยส่วนตัวทราบความรู้สึกของครอบครัวน้องชมพู่เป็นอย่างดีนะคะ และที่ได้มาวันนี้เพราะว่าอยากมาสร้างความดี ไม่ได้อยากมาทำเรื่องไม่ดีนะคะ ขณะที่นางสาวตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่กล่าวว่าตนเองเข้าใจคุณอุ๊บวิริยะเป็นอย่างดีเช่นกัน ถ้าหากจะสร้างหนังก็อย่าให้กระทบกับครอบครัวของเรามากนัก ให้ออกไปในทางเป็นกลางจะดีมากเลย และให้สอบถามชาวบ้านกกอกด้วยว่าชาวบ้านเขาจะว่าอย่างไรค่ะ ส่วนนายชาญหลาโพ คุณพ่อเขาเองก็ยินดีด้วยที่คุณอุ๊บวิริยะจะมาสร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้านแล้วก็บ้านกกอกอีกด้วยเช่นกันค่ะ นายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่ากระแสของน้องชมพู่ได้ดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ ในความคิดของตนชาวบ้านควรร่วมมือกันหรือว่าทางเทศบาลตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารควรจะหาที่ดินสักแห่งหนึ่ง ที่จะใช้สำหรับสร้างรูปปั้นของน้องชมพู่ เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวควบคู่กับการท่องเที่ยวที่ภูเหล็กไฟอันเป็นเส้นทางย้อนรอยกรณีน้องชมพู่ เช่นกันนะคะ คุณอุ๊บวิริยะเองผู้สร้างหนังได้ยื่นข้อเสนอให้กับแม่น้องชมพู่เป็นเงิน 3 ล้านบาท รวมทั้งจะมาเป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญ 100 วันให้กับน้องชมพู่นะคะ รวมทั้งวันนี้ยังได้ชวนแม่น้องชมพู่ไปทานอาหารเที่ยงด้วยกัน เพื่อสร้างความเข้าใจในทางที่ดีกันต่อไปในหลายมิติค่ะ ทางนี้ทางด้านผู้สร้างหนังอุ๊บวิริยะนั้นได้เสนอเงิน 3 ล้านให้แม่น้องชมพู่นะคะ เพื่อเตรียมทำหนังเกี่ยวกับน้องชมพู่ที่บ้านกกอกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ